โอ้ย เพื่อนๆ ครับ โอ้ย น้ำท่วมหน้าแล้ง <laughs> น้ำท่วมบ้านยายนะครับ น้ำท่วมบ้านคุณยายข้านะครับ <laughs> โอ้ย ทุกปีนะครับ เวลาเขาเจ้าเอาน้ำคลองนะ มันต่ำเนาะ ตรงนี้ ต่ำ ไหลเข้ามาท่วมนะครับ หน้าแล้งร้อนๆ เลยครับผม อ้าว มาแล้วครับ มาแล้ว เอาไงดีครับ <laughs> เอาไงดี ท่วมตลอด เนี่ยครับ มันบ่าเข้ามานะครับ บ่าเข้ามาตามคลอง มันล้นนะครับ เขาเจ้าเอาน้ำใส่นาเนาะ มันต่ำนะครับ บ้านก็ต้องถมนะครับ ไปเลย ทางเดิน <laughs> เดี๋ยววันนี้สายๆ บ่ายๆ ไปก็ตรงนี้ก็ท่วมหมดแล้วครับ เรียบร้อยครับ ไหล เห็นไหมครับ ไหลมาแล้ว จะถึงมอไซค์ผมแล้ว ข้อดีมี ข้อเสียมีนะครับ <laughs> แต่มันก็อันตรายเนาะ ทำไงดีวะ ถ้าจะถมก็ต้องใช้เงินพอสมควรนะครับ ตรงนี้ เพราะมันต่ำ บ้านข้างๆ เขาก็สูงหมดแล้วนะครับ เนี่ย มีทางเดียวครับ ถมนะครับ <laughs> เอา โอเค โอเค อู้ มาแล้ว มาแล้ว ถึงรถแล้วครับ ไปแล้ว บัดนี้ ไปแล้ว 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 ต้องรีบเคลื่อนรถออกแล้วนะครับ เรียบร้อย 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 ขยับไปเรื่อยๆ นะครับ ไหลบ่าเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ <laughs> อ้าว โอเค น้ำท่วมหน้าแล้งเพื่อนๆ ครับ มาแล้ว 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 ตรงนี้มาแล้วนะครับ 9589 วันนี้หวยลาว <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ